อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยว ภายใต้แบรนด์ KS แล้วกันครับอ่า เดี๋ยวมาเล่า เรื่องราวและวิธีการ อ่าเก็บตังค์ก็แล้วกันอ่ามาเล่าเรื่องราวชีวิต เพื่อเป็นแนวทางให้อ่าน้องๆอ่า เพื่อดูแล้วเอ้ยเอาไปไปทำไปปฏิบัติอ่า เราเป็น มีงานทำมีเงินเดือน เราจะใช้ชีวิตยังไงอ่า คือเอารวบรัดตัดตอนเลยคือคนเราก็อยากมีอยากมีเงินใช้อ่าอยากมีเงินใช้อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีรถขี่อยากมีบ้านอยู่อ่า คือเรา ก็อยากมีสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว เอาเลยเป็นตัวอย่างของผมก็แล้วกันมานำเสนอก็คือมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันไม่เรียกว่าการสอนแล้วกันนะเล่าสู่กันฟังคือ วิธีง่ายๆคือเราทำอะไรคิดอะไรไม่ออกในเบื้องต้นนะเราเก็บตังค์ไปก่อน เก็บตังค์เป็นเงินฝากเงินฝากไว้ก่อนพอฝากเงินได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมีสมองคิดออกว่าวิธีเราจะเอาเงินไป ไปทำยังไงไปหาเงินยังไงไปลงทุนยังไงอ่า แต่ถ้าเรายังเป็นหนี้ไปกู้หนี้ยืมสินมาสมองเรามันก็จะคิด คิดไม่ได้คิดไม่ออกหรอกว่า ต้องเงินไปทำ ทำยังไงถึงจะมีเงินเพิ่มนั่นนู่นนี่นั่นเก็บเงินก่อนถ้าคิดอะไรไม่ออกเก็บเงินก่อน อ่าเก็บเงินการเก็บเงินกับธนาคารหรือเก็บเป็นเงินฝากดอกเบี้ยมันจะต่ำเราก็มองว่าเฮ้ยเราทำยังไง อ่าให้มันดอกเบี้ยเงินสูงก็ก็หาวิธี อ่า จะไปฝากเป็นหุ้น อ่าเป็นหุ้นในหุ้นสหกรณ์เรามีอะตัดฝากเป็นหุ้นก่อนไหมอ่าผลตอบแทน ร้อยละหกร้อยละเจ็ดต่อปีอย่างเงี้ยอ่าคือเรายังไม่ ยัง ก็ไล่ระดับอ่าผลตอบแทนที่สูงขึ้นไปอ่า เริ่มแรกก็คือเก็บเงินก่อน เก็บเงินแล้วก็เริ่มหาวิธีการลงทุน อืม แล้วก็ อย่าเพิ่งไป อยาก มีบ้านมีรถมาจบมาก็ซื้อรถเลยกู้ซื้อรถผ่อนรถเลยมัน มันจะทำให้เราขาดสภาพคล่องอ่าพอเราขาดสภาพคล่องเราก็จะ ทำอย่างอื่นไปมันก็จะไปช้าอ่ามันก็จะไปช้าเราเริ่มตั้งหลักแบบดีๆก่อนเก็บตังค์ก่อนอ่าเก็บตังค์ พอหลังจากเก็บตังค์เสร็จอ่าเราก็หามองหาการลงทุน อ่าลงทุนก็มีเยอะแยะอ่าลงทุนในหุ้น ลงทุนใน อ่า พันธบัตรอะไรพวกนี้คือลงทุนตามวิธีการเนี่ย แล้วก็ อันนี้คือลงทุนแบบ แบบเราไม่ได้ต้องมาออกแรงนะ ต่อไปก็คือข้ามของพี่เลย นี่คือ ซื้อบ้านปล่อยเช่าโดยใช้กระดาษใบเดียวล่ะเขาเรียกว่าเครดิต พยายามอย่าให้เสียเครดิต เราสร้างเครดิตไว้เครดิตที่เราก็คือการไปผ่อนนู่นผ่อนนี่พยายามอย่า อย่าให้มันเป็นการขาดส่ง ถ้าเราขาดส่งเสียเครดิตแล้วเขาเรียกว่าจะติดเครดิตบูโร การติดเครดิตบูโรเราก็จะไป กู้บ้านกู้อะไรยาก กู้ทำนู่นทำนี่มันก็ไม่ได้เพราะเขาตรวจสอบเครดิตบูโรเราอยู่แล้ว ก็คือเอาหน้ากระดาษใบเดียวเราเนี่ย อ่าลำดับของพี่ซื้อบ้านซื้อบ้านที่ ในเมืองบุรีรัมย์ ไปสำรวจไปหาข้อมูลมาแล้วว่าเอ้ยบ้านตรงเนี้ยปล่อยเช่าได้แน่นอน เพราะว่า อ่าในเขตใกล้มหาลัยก็คือคนผลัดเปลี่ยนคนไม่ได้ต้องการซื้อบ้านไม่มีกำลังซื้อมากอ่า หรือว่าโซนบ่อวินก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ไปทำที่บุรีรัมย์ก็คือ ไปแล้วก็ กู้ ก็เป็นการกู้ก็คือกู้บ้านมา หนึ่งล้านหนึ่งแสนอ่าแล้วก็ปล่อยเช่าในเดือนละห้าพันบาท ส่งอยู่ในปีแรกประมาณสามพันสองปีต่อไปสามพันหกสามพันเจ็ดไล่ละไล่ตามขั้นบันไดขึ้นไปที่ที่โปรโมชั่นที่เราเลือกของธนาคาร อืม มันก็มีเงินกระแสเงินไหลเข้านะก็คือ เราเก็บค่าเช่าได้อ่า ได้เดือนละห้าพันแต่เราส่งสามพันมีเงินเหลือเข้า อ่าในส่วนที่เราไปจ่ายของเขามันก็เป็นการฝากเงินแบบเงินแฝงอ่ะ เป็นเงินเป็นเงินฝากแฝงในในบ้าน พอเวลาผ่านไปมันก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนเงินเก็บของเราเงินแฝงโดยที่เราไม่ได้ควักเงินออกจากกระเป๋าเขาเรียกการบริหารจัดการแบบ โดยใช้เงินคนอื่นมาลงทุนอันนี้คือใช้เงินคนอื่นมาลงทุน อ่าใช้เงินคนอื่นมาลงทุนแบบเนี้ยก็คือ พอ เวลาผ่านไปเราก็สามารถรีไฟแนนซ์แล้วก็เอาเงินส่วนตรงนั้นมาแล้วก็ให้ตัวเนี้ยมันส่งตัวเลี้ยงตัวมันเองไปได้อีก อ่าหนึ่งคนหนึ่งคนจะสามารถซื้อบ้านในเครดิตตัวเองได้สามหลังอ่า สามหลังก็ลดหลั่นเปอร์เซ็นต์ลงมาก็ลองศึกษาดูเกี่ยวกับ อ่าการซื้อบ้านสอบถามธนาคารนี่ผม ผมเนี่ย พี่เนี่ยคือเข้าไปทุกธนาคารเลยไปถามถามเอาอะไร ถามเอาความรู้และวิธีการเพราะว่าเราจะเอาเงินเขามาเราต้องทำยังไง อ่าเราเงินเขาลงทุนมาต้องทำยังไง เราก็ค่อยขยับขยับขึ้นไปอันนี้คือบ้านเช่ารายเดือนมันก็ผลตอบแทนเท่านี้ อ่า แต่ข้ามมาเป็นบ้านตอนนี้กำลังทำบ้านเช่า รายวันบ้านเช่ารายวันก็คือผลตอบแทนของบ้านเช่ารายวันจะค่อนข้างสูงกว่า แต่ต้องอยู่ใน โซนแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะอ่าโซนแหล่งท่องเที่ยวเราก็มองหาว่าที่ที่เราอยู่อ่ะมีแหล่งท่องเที่ยวอะไร หรือว่ามองหาว่าจุดไหนมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเราก็ลงทุนมันอยู่ใกล้มือไกลมือไหม บริหารจัดการได้ง่ายไหมมีคนทำแทนไหมเรามองหาวิธีการ อ่า มองหาวิธีการแล้วก็ เฮ้ย ทำแบบนี้ออกมามัน มันจะมีผลตอบแทนแบบนี้เป็นเช่ารายวันก็คือ ปล่อยเช่ารายวันก็มีการดูแลที่เยอะกว่าการปล่อยเช่ารายเดือนแต่ผลตอบแทนจะสูงกว่า อ่าเราก็ มันจะทำให้เราแบบ คืนทุนได้เร็วหรือว่า มันสามารถส่งตัวมันเองได้เร็วขึ้นมันก็ต่อไปมันก็จะเป็นทรัพย์สินของเรามันก็จะแบบ ไหลเงินไหลเข้ามาไหลเข้ามาเรื่อยๆเราก็จะ ทำงานน้อยลงแล้วก็มีเงินไหลเข้ากระเป๋ามากขึ้น แบบเนี้ย มันคือเป็นแบบวิธีการอีกวิธีการหนึ่งในเป็นวิธีการคิดใครจะไปลงทุนทำธุรกิจซื้อมาขายไปอะไรสร้างตัวตนในโลกออนไลน์อะไรมันก็มีช่องทางอีกเยอะแยะมากมายก็ แนะนำว่าเริ่มทำครับอ่าสร้างตัวตน ในโลกออนไลน์ก็ต้องสร้างเพราะว่า ถ้าคนรู้จักเรา เชื่อหน้าเรามีความน่าเชื่อถือใน ในโลกออนไลน์โอกาสที่คนที่ เปิดกว้างใน ทุกคนที่มองเห็นเราเขาก็จะเฮ้ยเข้ามาซื้อกับเรากับคนที่ไม่รู้ไม่มีใครรู้จักเลยไม่มีตัวตนก็ การที่เข้ามาหาเรามันก็จะ มันก็จะน้อยกว่าอ่าเรา มีอะไรสร้างอะไรคอนเทนต์อะไรตลก มีสาระให้ความรู้สร้างไปเลยครับอ่าแนะนำคือ พยายามสร้างออกมาออกมาหน้าสื่อออกมาอะไรนี้ยังไม่ต้องเขินต้องอาย ผมก็เขินอายในการออกหน้าสื่อแต่ก็ ออกมาออกบ่อยๆแล้วเราก็จะเกิดความชินเองความชินแล้ว แล้วก็พัฒนาต่อไปพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเพื่อ เพื่อจะอ่า มันจะมีผลสอดคล้องต่อธุรกิจอ่า มีความรู้อะไรออกมาถ่ายทอดคนอื่นทุกคนมีความรู้มีความสามารถก็มาพูดมาเล่าสู่กันฟังครับผมถ้าเราเก็บไว้ก็ไม่มีใครรู้กับเรามามาเล่ามามาคุยกัน อ่า ก็ ฝากไว้ครับผมก็ใคร มีข้อติชมแนะนำก็ ก็ยินดีครับอ่าแนะนำคอมเมนต์ติชมมาได้ก็ผม KS ก็ ขอ ลาไปก่อนอ่าในคลิปนี้เดี๋ยวมาชมกันคลิปต่อๆไปอยากให้ พูดถึงเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผมขอบคุณครับ